ปลาเทศลื้อมันเฮงซวยจังขึ้นอีกปลาเทศลื้อมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงยเคยตรวจสอบือยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลือม,มีผลงานอะไรบ้างกูก <c oughs> ็ไม่รู้เหมือนกันอูว่าจะแชร์รัฐบาลลือ <c oughs> นายกประเทศลือมันเร็ว yeah, I know. I know. ขอให้นายกลือตายซ่า <c oughs> นีอ่อ้วด่านายกลือ้อยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกระเทยมันไม่มกระเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะด้วยกันหมดเหรอปลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหล่อกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะอ้ำใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกะทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน หรือมาว่าจีนว่าจ้าการาฟาดหน้าหรือทุเรียนอะ่ะ y you ยู k n น w ประเทศอ่ามีมังกรไปสิงศักซิทธิ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้